เขามีเรื่องเครียดเกี่ยวกับคุณ เขาเครียดในเรื่องอะไรขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณก่อนนะคะ เก้าเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hermit พลังงานของคนราศีกันนะคะแปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมาธาตุดินขึ้นมา4ใบเลยเนาะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ไม่สุงสิงกับใคร นิ่งเงียบใจเย็นนะคะ เป็นคนโสด โสดมานาน รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะเป็นคนที่ ไม่เก่งด้านความรักก็ได้นะคะ อยู่ได้เองไปไหนได้เอง ถามว่าอยากมีความรักไหม ถ้ามีคนเข้ามาจีบแล้วคนคนนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากกว่าการอยู่ตามลำพัง คุณก็พร้อมจะเปิดใจนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในกรอบ เป็นคนที่ไม่จีบใครก่อน เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร อยู่ได้เองไปไหนได้เอง ทำงานได้เอง หาเงินได้เอง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็มีความเรียบง่าย ชอบอะไรที่เรียบง่าย ชอบอะไรที่ติดดิน ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนนั่นเอง ไม่ชอบอะไรที่ต้องเล่นเกมความรู้สึก หรือว่าจะต้องเดาทางเดาใจคนนะคะ ชอบอะไรที่เรียบง่าย แต่จริงๆเป็นคนที่ทันคนทันเกมด้วยนะคะ แต่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกมา หากว่าไหนที่ทำให้รู้สึกเหมือนไม่สบายใจ รู้สึกเหมือนไม่จริงใจ คุณก็พร้อมที่จะถอยห่างออกมาเลยนั่นเองนะคะ แต่หากว่าเป็นคนที่มีคู่นะคะ ความสัมพันธ์มีความเรียบง่าย ง่ายมากๆจนเหมือนอาจจะจืดชืด เฉยชา แทบจะเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ ความสัมพันธ์มีความห่างเหินกันด้วยนะคะ คุณเองเป็นคนที่ถอยห่างออกมา หรือว่าคุณเองเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง นิ่งเงียบ อยู่ได้เองไปไหนได้เอง แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับความรัก หรือว่าความรักอาจจะไม่ได้สำคัญสำหรับความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่ ความรักในตอนนี้หากว่าเป็นอยู่ หากว่ามีอยู่ก็คือ นิ่งเงียบ เรียบง่าย จนเหมือนไม่มีสีสัน ไม่มีชีวิตชีวาสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับคุณเขาคือใครนะคะ ใครที่มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับคุณขออภัยบอกทีนะคะหนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟคนธาตุดินนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณบุคลิกความคิดดูเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ เขาอยากเอาชนะหัวใจของคุณแต่อีกในความรู้สึกหนึ่งก็คือ เหนื่อยท้อเจ็บปวดเสียใจ แต่ไม่ได้พูดออกมานะคะยังคงอยู่ไม่ไปไหนเก็บกดความรู้สึกเอาไว้ เก็บกดความเจ็บปวดความเสียใจเอาไว้นะคะมี3ดาบมี4ดาบเนาะเจ็บปวดมากๆนะคะในความห่างเหินความห่างไกลแต่ก็เลือกที่จะนิ่งเงียบไม่พูดออกมาเพราะว่าพูดออกมาก็กลัวว่าจะสูญเสียคุณไปหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขา จะนิ่งเงียบจะเหินห่างจะห่างไกลกันมากกว่านี้อีกใจหนึ่งก็ยังอยากที่จะพิสูจน์หัวใจของคุณพิสูจน์ ตัวเองเพื่อที่จะได้ชนะหัวใจของคุณด้วยเช่นกันนะคะมีความแตกต่างอาจจะอายุแตกต่างด้วยนะคะความมั่นคงในชีวิตแตกต่างด้วยการงานการเงินมีความแตกต่างด้วยนะคะเขาเหมือนเป็นคนที่กำลังที่จะเก็บเงินสร้างฐานะนะคะทำงานหนักทำงานยุ่งเพื่อที่จะได้สามารถดูแลหรือว่ามีความเทียบเท่าเท่าเทียมใกล้เคียงกันกับคุณนั่นเองนะคะหากว่าคุณเป็นคนโสดเป็นพลังงานของคนที่เคยพูดเคยคุยแล้วก็มีการนิ่งเงียบมีระยะห่างระหว่างกันต่างคนต่างไม่ลืมกันนะคะหากว่าคุณเคยมีใครเคยคบกับใครนะคะตอนนี้คุณเป็นคนโสดแต่โสดเหมือนคุณก็รอคอยเขาอยู่คนเดียวได้ไปไหนคนเดียวได้แต่ก็แอบรอคอยเขาพลังงานของเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคุณช่วงไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก็เจ็บปวดมากๆคิดถึงมากๆคุณยังคงสำคัญสำหรับเขาเขายังคงรักคุณแล้วก็ยังอยากกลับมาหาคุณอยู่แต่หากตอนนี้คุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์คบคนที่เด็กกว่าหรือว่าคนที่คุณคบด้วยคุยด้วยสถานะทางการงานการเงินหรือว่าสถานะทางสังคมของเขาอาจจะมีความแตกต่างกันกับคุณนะคะคุณจะดูดีกว่าดูสมฐานะมากกว่าหรือว่าฐานะดีกว่าเขานั่นเองนะคะที่มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับคุณความเหินห่างช่องว่างที่มีระหว่างกันความแตกต่างที่มีระหว่างกันความนิ่งเงียบความนิ่งเฉยนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยถามไถ่ดูแลกันแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวที่เหมือนจะแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงนะคะไม่ค่อยจอยไม่ค่อยถามไม่ค่อยมีเวลาร่วมกันสักเท่าไหร่ คบกันอยู่ในความสัมพันธ์แต่ก็เหมือนกับคบเหมือนไม่คบเหมือนกับไม่ใช่คนที่เป็นแฟนกันหรือว่าเป็นคู่รักกันนะคะมีช่องว่างระหว่างกันค่อนข้างห่างค่อนข้างไกลเขานั่นเองนะคะคือคนที่กำลังเครียดหรือว่ามีเรื่องเครียดเกี่ยวกับคุณนะคะ เรามาดูนะคะว่าแล้วคนคนนี้เขามีเรื่องเครียดในเรื่องอะไรหรือว่าเขาเครียดในเรื่องอะไรมากที่สุดนะคะขอไพ่บอกที การคืนดี การแต่งงาน การมีกันและกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน คนเคยคบเคยคุยแล้วก็มีการห่างกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าคบคุยกันอยู่ แต่เหมือนไม่ได้คบไม่ได้คุยกัน มีช่องว่างระหว่างกัน แทบจะไม่ใช่คนพิเศษของกันและกันแล้วนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุย ไม่ได้ปรึกษาอะไรกันสักเท่าไหร่ เรื่องที่เขาเครียดก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา จะไปได้ไกลไหม ความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง แล้วก็ยังจะไปด้วยกันต่อไหม จะคบกันไปได้อีกยาวนานหรือว่าไกลแค่ไหนนั่นเองนะคะ ความสนใจของคุณ สิ่งที่คุณโฟกัส สิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นประจำ ทำทุกวัน ทำไม่เบื่อ หรือว่าสิ่งที่คุณโฟกัสทำอย่างนั้นแบบเป็นหลักเลยนะคะ ก็คืองานของคุณ หน้าที่การงาน สิ่งที่คุณทำ เหมือนกับว่าคุณจะให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานมากๆเลยนั่นเองนะคะ คิงถือไม้นะคะ 10 ดาบนะคะ แล้วก็3ไม้ เรื่องราวที่เขาเครียดก็เป็นเรื่องราวในอนาคตของคุณแล้วก็เขา ความเจ็บปวดความเสียใจสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ความรู้สึกที่มีอยู่ในตอนนี้ โดยเฉพาะความเจ็บปวดความกลัว มันจะอยู่ยาวนานอีกแค่ไหน จะสามารถแก้ไขยังไงนะคะ สามารถพูดคุยปรับใจกันได้ไหม หันหน้ามาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจกันได้หรือเปล่า ความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงนั่นเอง คนที่ห่างไกลกัน คนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยลดสถานะจากกันไปแล้ว เป็นคนแปลกหน้าของกันไปแล้ว ในใจของเขายังคงมีคุณอยู่ สิ่งที่เขาเครียดเกี่ยวกับคุณก็คือ เขาจะสามารถกลับมาได้ไหม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะสามารถกลับคืนมาหากันได้หรือเปล่า เขาเจ็บปวดเขาเสียใจ เขารู้สึกเหมือนไม่มีแรงไม่มีกำลังใจมากๆ สำหรับคนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เขาเจ็บปวดมากๆในช่วงเวลาที่ไม่มีกัน เขายังคงรอคอย เขายังคงเฝ้าคอยคุณอยู่ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นั่นเอง เรื่องที่เครียดที่สุดในชีวิตของเขาก็คือการไม่มีคุณ การคิดถึงคุณนั่นเองนะคะ แต่หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร แล้วความสัมพันธ์ก็คือ มีความไม่ชัดเจน แทบจะไม่ใช่คนรัก แทบจะไม่ใช่แฟนกันแล้ว เขานั่นเองคือคนที่มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับคุณ สิ่งที่เขาเครียดก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาต่อจากนี้จะเป็นยังไง จะรักกันไปได้อีกนานแค่ไหน หรือว่าสถานการณ์ความรักจะดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่า เพราะเขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจ เขารู้สึกเหนื่อยท้อ หมดกำลังใจมากๆนะคะ ในสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาที่เป็นอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขาเครียดที่สุดเกี่ยวกับคุณในตอนนี้ ความรู้สึกของคุณ ความรักที่คุณมีให้กับเขา ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขา แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต่อจากนี้นั่นเองนะคะ